ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 39 หม่อมฉันกับท่านพ่อจะช่วยสืบหาอีกครั้งเพคะ เจิงชินหลิงคลี่ยิ้มผลิบานขึ้นมา ดวงหน้าของนางแลดูอ่อนหวานอยู่ไม่น้อย เจ้าเป็นสตรีที่ข้าอยากใช้เวลาอยู่ร่วมด้วย จินเสียนอี้หยอดคำหวานใส่สตรีตรงหน้าพางโปรยรอยยิ้มให้กับนางยิ่งหลงเชื่อ องค์ชายรอง เจิงซิงหลิงเขินอายยิ่ง นางถึงกับบิดผ้าเช็ดหน้าที่ถืออยู่ในมือ เจ้าจะได้รับข่าวดีจากข้าแน่ เสด็จแม่ของข้ามีค้านคำขอของข้าหรอก จินเซียนอี้เชยปลายคางจิ้มลิ้มขึ้น เพคะ องค์ชายรอง เจิ้งหยงฟางพูดแทรกเพราะในใจมีความกังขาอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นคือโอรสสวรรค์จะยินยอมหรือไม่ ฝ่าบาทจะทรงยินยอมหรือ ทำไมจะทรงไม่ยินยอม ในเมื่อเสด็จแม่ทรงเป็นผู้พูดให้กับข้า ถ้าฮองเฮาเป็นผู้พูด เช่นนั้นกระหม่อมก็เบาใจ เจิ้งหยงฟังที่ยิ้มออกมา ใบหน้าของสองพ่อลูกสกุลเจิ้งพราวไปด้วยรอยยิ้ม คล้อยหลังจินเซียนอี้และองครักษ์ข้างกาย สองพ่อลูกก็เดินเคียงข้างกันไป คุยกันไป ใบหน้าต่างมีรอยยิ้มพอเพิ่งได้รับข่าวดี เจิ้งชินหลิงกำลังได้เป็นสนมขององค์ชายรอง ท่านพ่อ ในเมื่อหอสุรากุ้ยฮวาเป็นผู้จัดการประมูลพินเฟิงถงให้กับนาง เราก็ให้คนไปซื้อข้อมูลจากที่นั่นดีหรือไม่ ข้าอยากรู้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าของพินเฟิงถงคนก่อน ข้าจะให้คนไปซื้อข้อมูลมาจากหอสุรากุ้ยฮวา เจิงหยงฟางพยักหน้า นางรู้เรื่องพิษได้อย่างไร เจิงชินหลิงแปลกใจยิ่ง พอมองเห็นแค่ว่าจางหานเฟิงเป็นบุตรสาวคนโตของอารักษ์ขั้นหกเท่านั้น ตลอดเวลาก็อยู่แต่ในห้องหับ มิเคยก้าวเท้าออกจากเรือน กระทั่งได้พบกับจินอ๋องที่ป่าไผ่โดยบังเอิญ จนถูกตาต้องใจมหาบุรุษฝ่ายผู้นั้น จึงได้เกิดเรื่องราวมากมายตามมาเช่นนี้ ใช่ นางรู้ได้อย่างไร ข้าสงสัยยิ่ง ท่านพ่อควรให้คนสืบเรื่องนี้ด้วย ท่านพ่อ เจิงชิงหลิงนึกถึงอีกเรื่องขึ้นมาได้ ในเมื่อฮ่องเต้เชื่อใจจางหานเฟิง ไม่เชื่อในข่าวลือ และไม่เชื่อว่าจางหานเฟิงจะสังหารราชครูเหลียง คราวนี้ก็ต้องกำจัดพยานและหลักฐานทั้งหมดที่สามารถถึงตัวพวกนาง ต้องกำจัดท่านป้าผู้นั้น เจ้าไม่ต้องห่วง เรื่องนี้ต้องเรียบร้อย เจิ้งหยงฟางพยักหน้าอีกครั้ง เจ้ากรมอาญาพร้อมที่จะสนับสนุนบุตรสาวคนรอง ให้ไปถึงตำแหน่งฮองเฮาในอนาคต แม้จะมีอุปสรรคมากมายรออยู่ก็ตาม นางเป็นสตรี ที่ฉลาดและฝีปากคม แต่สองอย่างนี้ก็เป็นอันตรายกับเราแล้ว เจิงชินหลิงมองชางหันเฟิงเป็นศัตรูอย่างเต็มตัว เพราะจินอ๋องและเสนาบดีฝ่ายซ้าย ขัดแข้งขัดขาองค์ชายรองอยู่ เจ้าพูดได้ถูกต้อง เจิ้งหยงฟังเห็นด้วย ดวงตาคมกริบเพิ่มขึ้นอีก3ส่วน หลังจากกลับไปถึงจวน ก็สั่งให้คนไปสืบหาข้อมูล เรื่องพินเฟิงถงจากหอสุรากุ้ยฮวาทันที ถนนหน้าทางเข้าหอสุรากุ้ยฮวา เสี่ยวเอ้อยังยิ้มแย้มต้อนรับลูกค้า ทั้งขาจรและขาประจำ การค้าขายยังคึกคัก คนเนืองแน่น หอสุรากุ้ยฮวาอยู่ตลอดเวลา เสียงพูดคุยเคล้าเสียงสั่งอาหารดังขึ้น เชิญขอรับนายท่าน เชิญขอรับ ข้าไม่ได้กินอาหาร ข้ามาตามหาคน ข้าอยากให้ทางหอสุรากุ้ยฮวาช่วยเหลือ เช่นนั้น รอสักครู่ขอรับ เสี่ยวเอ้อพูดแล้วก็หายไปหาหลงจูในทันที พอหลงจูได้ฟังก็ออกมาต้อนรับลูกค้า โดยสีหน้ายิ้มแย้ม เชิญที่ห้องหมายเลข1ประตูห้องหมายเลข1ชั้น3เปิดออกแล้วก็ปิดลง หลงจูเชิญให้นั่งก็จะรินน้ำชาต้อนรับ และถามเรื่องที่อีกฝ่ายต้องการให้ช่วยเหลือ ท่านบอกว่า จะให้ทางหอสุรากุ้ยฮวาช่วยตามหาคน ถูกต้องแล้ว ผู้ที่เข้ามาติดต่อแต่งกายด้วยผ้าไหม อายุ40กว่า ลักษณะท่าทางแลดูภูมิฐานยิ่ง มีทรัพย์สินเงินทอง ราวกับเป็นคหบดีผู้หนึ่ง เรื่องนี้ไม่ยาก ทางหอสุรากุ้ยฮวาสามารถตามหาให้ได้ หลงจูพยักหน้ารับงานทันที ผู้ที่ข้าตามหาก็คือ เจ้าของพินเฟิงถงคนก่อน ท่านหมายถึง หลงจูถามกลับปากกายตาฉายแววสงสัยวูบหนึ่งรวดเร็ว ข้ารู้มาว่าทางหอสุรากุ้ยฮวาได้จัดการประมูลพินเฟิงถงขึ้นมา ข้าต้องการตามหาตัวเจ้าของ งานนี้ทางหอสุรากุ้ยฮวาคงรับทำไม่ได้เสียแล้ว หลงจูแย้มริมฝีปากยิ้มขึ้นมาทันใด และให้เหตุผลว่าทำไม ทางหอสุรากุ้ยฮวามีกฎว่าจะไม่เผยแพร่ผู้ขาย ไม่เผยแพร่ชื่อผู้ซื้อ ทางหอสุรากุ้ยฮวาเป็นผู้จัดการประมูลพินเฟิงถง จึงรับทำงานนี้ไม่ได้ ท่านเข้าใจผิดแล้ว ผู้มาติดต่อร้องขึ้นโดยไว และอธิบายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็วางถุงเงินลงบนโต๊ะตรงหน้า เจ้าของพินเฟิงถงคนก่อน มิใช่เจ้าของพินเฟิงถงที่ทำการจัดประมูลให้ ใหญ่ท่านจึงตามหาคน หลงจูถามกลับ โดยที่ยังไม่เลิกสงสัย คนผู้นั้นเป็นหนี้ข้า ข้าตามหาตัวมานานแล้ว แต่ไม่พบ ได้ ทางหอสุรากุ้ยวาตกลงทำงานนี้ เพราะเป็นงานที่ไม่ยากเย็นอะไร ท่านคิดเท่าใด 500ตำลึงทอง จ่ายในทันที หลังจากที่คนของเจิ้งหยงฟังกลับไป หลงจูเผยสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นมา จากนั้นก็สั่งคนของตนเองให้ตามคนผู้นั้นไป เพราะคนผู้นั้นทิ้งความสงสัยเอาไว้หลายอย่าง หนึ่งใหญ่จึงรู้ว่าเจ้าของพินเฟิงถงคนก่อนคือจางหานเฟิง แม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อเรียงนามของนางออกมาตรงๆ และสองนั้นก็คือโกงราคาค่าจ่ายแพงสุดกูทว่าก็ไม่โอดครวญหรือว่าต่อราคาสักคำ ตามไปเงียบๆดูว่าผู้ใดใช้มา ขอรับ ข้าต้องไปเตือนนางแล้ว จางหานเฟิงนั่งนั่งนอนนอนอยู่ในเรือนของตนเองก็จริงทว่านางก็ยังได้รับข่าวสารจากหอสุรากุ้ยฮาวาอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวกับนาง คุณหนูใหญ่สกุลจาง มีสีหน้าครุ่นคิด เคร่งขรึมและไม่เข้าใจ เจ้ากรมอาญาเริ่มประพฤติตัวให้นางสงสัยเสียแล้ว หลงจูได้ข้อมูลมาไม่น้อย รวมถึงเรื่องของเจิ้งซิงหลิง ที่จ้างแม่ลูกคู่หนึ่งให้ปล่อยข่าวทว่าหลักฐานและพยานหายไปหมดแล้ว คาดว่าน่าจะเป็นผีลงไปสู่ปรโลกแล้วเป็นแน่ หลังจากที่จางหานเฟิงได้ฟัง แน่อยู่แล้วว่านางตั้งตนเป็นศัตรูกับสองพ่อลูกคู่นี้ในทันทีทว่านางยังไม่รู้สาเหตุ ว่าทำไมสองพ่อลูกคู่นี้จึงมายุ่งวุ่นวายกับนาง ไต่เท้าเจิ้งกับบุตรสาวดูน่าสงสัยยิ่ง หลงจูเปรยขึ้น สีหน้าเคร่งเครียด ใช่ ดูน่าสงสัยยิ่งยายจึงส่งคนมาสืบเรื่องราวของข้า จางหานเฟิงย่นหัวคิ้ว สมองน้อยๆ เริ่มครุ่นคิดในหลายแง่มุม แล้วเรื่องนั้นจะให้ข้าตอบกลับไปว่าอย่างไร ข้ารับเงิน500ตำลึงทองมาแล้ว ผู้เฒ่าปรึกษาหารือ ท่านลุงก็โกหกไป หาใครสักคนมาปลอมตัวเป็นเจ้าของพินเฟื่องถง เมื่อมีคนไปถามถึงข้า ก็ให้ตอบไปว่าเจอข้าโดยบังเอิญ แล้วถูกชะตา จากนั้นก็ยกพินเฟิงถงให้ข้าด้วยความเอ็นดู ได้ ขอบคุณท่านลุงมากเจ้าค่ะ จางหานเฟิงยิ้มให้หลงจูที่มาส่งข่าวสำคัญกับนางด้วยตนเอง เจ้าจงระวังตัวให้ดีไต่เท้าเจิ้งมิน่าไว้วางใจ เจ้าค่ะ คุณหนูใหญ่เจ้าคะ ตันตันเอ่ยขึ้นมา ขณะมีสีหน้าเคร่งเครียดเพราะคิดไม่ถึงเช่นกันว่าบุตรสาวคนรองของเจ้ากรมอาญาที่เคยพบเจอจะเป็นผู้จ้างคนปล่อยข่าวถ้าวันนั้นจางหันเฟิงไม่ได้เห็นด้วยตาตนเองโดยบังเอิญว่าเจิงซีหลิงและสาวใช้พูดคุยกับท่านป้าที่ขายผัก ยามนี้ก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือขององค์รัชทายาทแคว้นเป่ย ข้าจะไปพบพี่สาว จางหานเฟิงหมุนตัวกลับไปยังทางกลับ จะไปพบทำไมเหรอเจ้าคะ เขาทำเสือก็เพื่อเอาลูกเสือ คุณหนูใหญ่ไม่น่าจะได้ลูกเสือกลับมานะเจ้าคะ ตันตันไม่ไหวพูดขัด จางหานเฟิงมิต่อคำพูดใดของตันตัน นางก้าวออกจากห้องชั้นในไปสู่ห้องโถงด้านนอก แล้วออกไปบอกตงตี้กับจิ้นชิงว่าจะไปไหน จินชิงจึงไปเตรียมของและรถมาให้นางโดยไม่ถามแม้แต่น้อยว่าจะไปจวนเจ้ากรมอาญาทำไม ท่านฮะพรุ่งนี้ขบวนราชทูตแห่งแคว้นเหอก็จะออกเดินทางจากเมืองหลวงแล้ว เรื่องของเซียนเอ๋อขององค์หญิงแห่งแคว้นเป่ยเซียนอ๋องมีท่าทีอย่างไรบ้าง องค์ชายแปดส่งเราไปพบองค์หญิงอินซูจิน ตงตี้กดเสียงต่ำพอเรื่องนี้ให้ใครได้ยินไม่ได้ เนื่องจากอินซูจินกลายเป็นสตรีของจินเยี่ยถงไปแล้ว คงอยากรู้ว่านางมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ นางไม่รู้ นางบริสุทธิ์ แต่นางกลับได้รับโทษทัณฑ์ จางหันเฟิงเห็นใจอยู่ไม่น้อยถามว่าช่วยเหลืออะไรไม่ได้เช่นกัน นางถามอีกครั้งขึ้นมาพอไม่รู้ว่าเซียนอ๋องจะตัดสินใจอย่างไร แล้วองค์ชายห้าแห่งแคว้นเป่ยจะปล่อยไปหรือไม่ เห็นว่าออกเดินทางจนถึงทางแยกแล้วปล่อยไป อย่างไรก็สังหารไม่ได้ เซียนอ๋องรอบคอบอยู่ไม่น้อย ยังไม่ลงมือสังหารศัตรูในดาบเดียว ทางที่ทำให้เกือบสิ้นลมหายใจ เพราะมีเรื่องใหญ่รออยู่ข้างหลัง ตงตี้จางหานเฟิงและตันตัน ทั้งสามเดินออกมาที่ถนนหน้าบ้าน จินชิงบังคับอาชา พารถมาเข้ามาจอดเทียบอยู่ข้างๆ รถมายังไม่ทันเคลื่อนออกไป หลังจากที่จางหานเฟิงและตันตันเข้าไปนั่งข้างในเรียบร้อยแล้ว คนผู้หนึ่งที่สวมชุดสีเขียวอ่อนจาง ซึ่งนั่งอยู่บนหลังอาชา ก็เข้ามาทักทายพร้อมรอยยิ้มผลิบานสดใส จะไปที่ใดกันหรือ จางหานเฟิงได้ยินเสียงเท่านั้น นางก็เปิดประตูผ้าออกมา พอเห็นรอยยิ้มผลิบานอันคุ้นเคย ก็กล่าวถามพร้อมรอยยิ้ม พี่ชายกลับมาแล้วหรือ ข้ามีอยู่เมืองหลวงแค่ไม่กี่วัน เกิดเรื่องวุ่นวายกับเจ้าเสียแล้ว ข้ากำลังไปจวนเจ้ากรมอาญา ขอพบบุตรสาวคนรองเสียหน่อย พี่ชายจะไปกับข้าหรือไม่ จางหานเฟิ่งถามออกไปในทันที ไปกันหลายคนย่อมดีกว่าไปคนเดียว ไป ข้ามีเรื่องบางเรื่องที่ต้องทำที่นั่นเช่นกัน เรื่องใด เรื่องสำคัญ บอกข้าหน่อยไม่ได้หรือไร เดี๋ยวเจ้าก็รู้เอง จะรีบร้อนไปใหญ่ จางหานเฟิงมองโมหาบุรุษฝ่ายบุญหัวเราะขึ้นมาอย่างอารมณ์ดี ทั้งสองสนทนากันอีกเสียงเบา ขณะเดินทางเคียงไปตามถนน ฝีปากของเจ้าร้ายกาจไม่เบา สยบไทเฮาลงได้ ทุกคำที่ข้ากล่าวออกไปก็คือเรื่องจริง ยามนั้นเจ้าโชคดีมากที่มีท่านอ๋องอยู่ด้วย ข้าพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่เช่นนั้น เจ้าคงไม่ได้อยู่ในรถม้าและกำลังพูดคุยกับข้าอยู่เช่นนี้ จางหานเฟิงเงียบไปเพราะคือเรื่องจริง ถ้าไม่มีจินเย่หยางอยู่ด้วย อารมณ์โศกเศร้าจนกลายเป็นเกรี้ยวกราดเคืองแค้นดุจพายุของไทเฮา วิญญาณของนางคงหลุดออกจากร่างไปแล้ว แล้วเรื่องที่ท่านไปทำเป็นเช่นไรบ้าง จับตัว คุมขังไต่สวน และตัดสินโทษในอำเภอเชียงตงไปแล้ว ยึดทรัพย์สินทั้งหมดเข้าคลังหลวง ยามนี้ไร้อนาคตทางราชการ กลายเป็นชาวบ้านสามัญชนคนธรรมดา ส่วนหัวหน้ามือปราบที่เป็นน้องชายหลบหนีไปได้ แต่ทางการส่งมือปราบออกไปติดตามจับกุมตัวแล้ว และจะปิดประกาศตามหาตัวให้ทั่วทุกหัวมุมเมือง เรื่องที่ข้าไว้วานท่านกลายเป็นเรื่องเล็กๆไปเสียแล้ว นางกำลังกล่าวถึงเรื่องที่ราชครูเหลียงถูกลอบสังหารโดยปิ่นปักผมของนาง ปิ่นปักผมของเจ้ากลายเป็นอาวุธสังหาร โอหยางไปได้รับข่าวสารก่อนที่จะถึงเมืองหลวง ถูกต้องแล้ว นั่นคือปิ่นปักผมของข้าทว่าสตรีเช่นข้าจะมีเรี่ยวแรงสังหารราชครูเหลียงได้เชียวหรือ ข้าไม่ใช่คนโง่ ข้าไม่มีทางทิ้งหลักฐานเอาไว้เช่นนั้น ข้าเชื่อเจ้า ขอบคุณที่เชื่อใจข้า จางหานเฟิ่งยิ้มขอบคุณออกมาจากใจ ข้าเพิ่งได้ข่าวออกมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้ ไทเอาทรงขอออกบวชเป็นแม่ชี ถือศีลกินเจอยู่ที่วัดไห่หลง แล้วฝ่าบาทก็ทรงอนุญาตแล้วด้วย สตรีตัวน้อยที่นั่งอยู่ในรถม้า นึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นที่ไทเฮาบีบคั้นจินเย่หยางให้รับบุตรสาวของราชครูเหลียงเป็นชายารอง ก่อนไทเฮาจะออกจากเมืองหลวง พระนางจะวกกลับเข้าสู่เรื่องนี้อีกหรือไม่ เพราะเหลียงชีหลินเป็นหลานสาวที่พระนางรักใคร่ยิ่งนัก โอหยางไปไม่เห็นจางหานเฟิ่งพูดอะไร นางหยุด7-8ลมหายใจที่ปล่อยให้นางครุ่นคิดอะไรเงียบๆก่อนจะเอ่ยขึ้นมาอีกราวกับนั่งอยู่ในใจนาง ไทเฮาจะพาเหลียงชีหลินไปด้วย นางยอมเช่นนั้นหรือ ยามนี้คงกำลังแค้นเคืองข้าอย่างหนัก คิดว่าข้าคือผู้สังหารราชครูเหลียงเป็นแน่ คุณหนูใหญ่สกุลจาง พูดแล้วก็ยิ้มหยัน พอไม่ใช่ฝีมือของนางสักหน่อย เจ้าจะกลัวอะไร เจ้าร้ายกาจกว่านางมาก โอหยางไปหัวเราะขบขัน พี่ชายท่านกล่าวชมข้าเกินไปแล้ว จานหันเฟิ่งคอนควักทางที่อีกฝ่ายมองไม่เห็น เรื่องจริงนี่ เมื่อรถม้าหยุดจอดหน้าจวนเจ้ากรมอาญา พอบ่าวไพร่ที่ยืนรักษาความปลอดภัย อยู่หน้าประตูเห็นว่าเป็นโอหยางไปเท่านั้น คนหนึ่งก็เข้ามาต้อนรับทักทาย ด้วยการประสานมัดคารวะอย่างนอบน้อม ส่วนอีกคนก็เข้าไปแจ้งข่าวด้านในอย่างรวดเร็ว คารวะท่านเสนาบดีฝ่ายซ้าย โอหยางไปโรยตัวลงจากหลังอาชา อย่างคล่องแคล่ว บ่าวไพร่ของจวนเจ้ากรมอาญา หูตากว้างไกลยิ่งนัก รู้ด้วยว่าเขาคือใคร ทางที่ไม่เคยแวะเวียนมาอย่างที่นี่ อันตันลงจากรถม้า ก่อนจะยื่นมือออกไปรับจางหันเฟิงที่ลงตามมาอย่างหน่วยนาดสีหน้าของคุณหนูใหญ่สกุลจางเฉยชา ดวงตาคมกริบพอทั่วทั้งเมืองหลวง ต่างเล่าลือถึงป้ายหยกสีหมึกข้างเอวของนาง จึงทำให้บ่าวไพร่ของจวนเจ้ากรมอาญารู้ทันทีว่าสตรีผู้นี้คือใครอีกคน พันประสานหมัดคารวะ คารวะว่าที่ชายาเอกจินอ๋อง ข้ามาพบพี่สาว พี่สาวหรือขอรับ บ่าวไพร่หน้าจวนเจ้ากรมอาญาแปลกใจ ที่นี่ใครคือพี่สาวของจางหานเฟิ่งกัน พี่ซินหลิง อ๋อ คุณหนูรองหรือขอรับ ใช่ หูหยินเจ้ากรมอาญาและเจิ้งซินหลิงออกมาต้อนรับ พร้อมกันนั้นก็มีบ่าวผู้หนึ่งที่มีฝีเท้าเร็ว วิ่งไปแจ้งข่าวแก่เจ้ากรมอาญาให้กลับมายังจวนโดยด่วน โอหยางไปกับจางหานเฟิงถึงได้มาอย่างที่นี่ หูหยินเจ้ากรมอาญายอบกายทักทายโอหยางไปยังอ่อนช้อย คารวะท่านเสนาบดีฝ่ายซ้าย คารวะหูหยินเจิ้ง โอหยางไปผสานหมัดแล้วก็ก้มหน้า แม้จะมีตำแหน่งทางราชการสูงกว่าสามีของสตรีผู้นี้ทว่าก็ยังเป็นผู้เยาว์กว่า พวกท่านมาถึงที่นี่ มีเรื่องใดกันหรือ โอหยางไปมองฮูหยินเจ้ากรมอาญาและเจิ้งซินหลิงยังยิ้มยิ้ม เขารู้ความลับที่ซ่อนอยู่ภายในจวนแห่งนี้หมดแล้ว จึงมาที่นี่เพื่อเป็นเพื่อนจางหันเฟิง นางคือน้องสาวบุญธรรมของเขา เขาจึงอกหน้าปกป้อง อีกทั้งยังเป็นการเตือนให้ทางนี้รู้ว่า อย่าทำอะไรที่เป็นการเหิมเกริมนัก จางหานเฟิงมองไปที่เจิ้งซิงหลิง นางเผยรอยยิ้มน้อยๆก่อนจะส่งเสียงเรียก พร้อมกันนั้นก็เยื้องกลายไปหาคุณหนูรองเจ้ากรมอาญา พี่สาว น้องเฟิงมาหาข้าถึงที่นี่ด้วยเรื่องอันใด เจิ้งซินหลิงเผยรอยยิ้มอ่อนโยนออกมา ข้ามาเยี่ยมเยียมท่าน อยากคุยกับท่านสองต่อสอง คุยกับข้าสองต่อสอง เจิงซินหลิงเริ่มระมัดระวังตัว เพราะจางหานเฟิงเป็นสตรีที่ฉลาด นางอาจพลาดเผยความลับออกไปก็เป็นได้ ถูกต้องแล้วข้าอยากคุยกับท่านสองต่อสอง จางหานเฟิงตีสีหน้าได้เก่งเช่นกัน นางยังยิ้มหวานอ่อนโยนได้อยู่ ทั้งที่ภายในใจนั้นกำลังโกรธเคืองสตรีตรงหน้าใหญ่จึงทำร้ายนางลับหลัง นางอยากรู้เหตุผลนัก เชิญ เชิญเข้ามาข้างในก่อน หูหยินเจ้ากรมอาญาต้องต้อนรับแขกทั้งสอง นางผายมือขาวพอง นิ้วดุดลำเทียงยังอ่อนช้อย เชื้อเชิญผู้มาเยือนให้เข้าไปด้านใน บ่าวผู้หนึ่งนำทางรถม้าที่จินชิงเป็นผู้ควบคุมไปยังโรงรถม้า ส่วนตงตี้ตามหลังจางหันเฟิงเข้าไปเพื่อทำหน้าที่คุ้มครองนาง จางหันเฟิงก้าวตามหลังโอหยางไป แล้วฮูหยินเจ้ากรมอาญาอีกที นางเดินเคียงข้างเจิ้งซินหลิง สีหน้าของนางดูละมุนเกินไป จนคนข้างๆยิ่งกระวนกระวาย เชิญนั่ง ฮูหยินเจ้ากรมอาญาผายมือไปยังเก้าอี้ทรงสี่เหลี่ยม ที่มีพนักพิงแขน แกะสลักลวดลายสัตว์มงคล ตั้งเรียงเป็นแถวอยู่ด้านซ้าย โอหยางไป ลดตัวนั่งบนเก้าอี้ตัวแรก สาวชายหน้าตาดีผู้หนึ่ง กระวีกระวาดนำน้ำชามาต้อนรับทว่าจางหันเฟิงไม่นั่ง นางหันไปพูดกับเจิ้งซินหลิงยิ้มยิ้ม พี่สาวข้าอยากคุยกับท่านสองต่อสอง เจิ้งซิงหลิงมองหน้ามารดาราวกับขอคำปรึกษา ยามนี้นางเป็นสตรีที่ขาดความมั่นใจไปโดยปริยาย นางเผยพิรุธออกมาทางสีหน้า ให้ผู้อื่นจับได้ โอหยางไปที่ยกน้ำชาขึ้นจิบ น้ำอุ่นๆรอบยิ้มด้วยความขบขัน แล้วผู้เป็นมารดาก็เอ่ยปกป้องบุตรี จะคุยเรื่องใดกันเช่นนั้นหรือ เกี่ยวกับข่าวลือเจ้าค่ะ พี่สาวได้ยินหรือไม่ มีข่าวลือไม่ดีเกี่ยวกับตัวข้าแพร่ออกไปทั่วเมืองหลวงในยามนี้ ข้ารู้สึกร้อนรุ่มใจอยู่ไม่น้อย ข้าได้ยินอยู่บ้างเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม เจิงซินถิงถามกลับมาสีหน้าอ่อนโยน พี่สาวเชื่อข้าหรือว่าเชื่อข่าวลือนั่น ข้ายอมที่จะเชื่อเจ้า ข้าดีใจมากที่พี่สาวเชื่อข้า จางหันเฟิงก้าวเข้าไปคว้ามือข้างหนึ่งของเจิ้งซิงหลิงมากุม เจิ้งซิงหลิงยิ้มตอบ คุณหนูรองเจ้ากรมอาญาซ่อนความลับเอาไว้มิดชิด ข้ากับพี่ชายมาพบใต้เท้าเจิ้งเพื่อสอบถามเรื่องราวที่ได้ความว่าอย่างไรบ้าง จะถวายฎีกาต่อฮ่องเต้หรือยัง ข้ารอให้ทางการปิดประกาศแก้ไขข่าวลือนั้นว่าไม่เป็นความจริงไปทั่วทุกมุมเมืองหลวง คนที่ปล่อยข่าวใส่ร้ายข้าสมควรถูกตัดลิ้นนัก จริงด้วย ท่านอ๋องเคยกล่าวเอาไว้ว่าจะตัดลิ้นผู้ที่สร้างข่าวลือใส่ร้ายข้า เจิงซิงหลิงเผยสีหน้าไม่ยินยอมขึ้นมาวูบหนึ่ง นางไม่กลัวหรอก นางกำลังได้เป็นสนมรักขององค์ชายรอง แม้ศักดิ์ฐานะจะต่ำกว่าจางหานเฟิงก็ตาม เสียงฝีเท้าเร่งรีบของคนผู้หนึ่งดังขึ้น ผู้ที่กำลังก้าวเข้ามาในห้องโถง ก็คือเจิ้งหยงฟาง โอหยางไปพลันลุกขึ้นประสานหมัดทักทาย ไต่เท้าเจิ้ง ท่านกลับมายังเมืองหลวงแล้ว เจิ้งหยงฟางก้มหน้าประสานหมัดทักทายตอบ ข้ากลับมายังเมืองหลวง ก็ได้ยินข่าวลือของน้องสาว และรู้มาว่าฝ่าบาทมีพระดำรัสให้ท่านสอบสวนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ ข้าเลยมาถามไถ่ข่าวคราวจากท่าน เจ้าหน้าที่ของข้าสืบสวนจนพบต้นตอของข่าวลือแล้วแต่ว่าน่าเสียดายยิ่งสองแม่ลูกคู่นี้ได้ตายเสียแล้ว คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือขององค์รัชทายาทแห่งแคว้นเป่ยข้ากำลังเขียนฎีกา และจะถวายต่อองค์ฮ่องเต้วันพรุ่งนี้ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คือองค์รัชทายาทแห่งแคว้นเป่ย จางหานเฟิงเอ่ยแทรกขึ้นมาเสียงนุ่มนวล ยามนี้นางมีฐานะสูงส่งประหนึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ผู้หนึ่ง ท่วงท่าจึงวางอำนาจอยู่ไม่น้อย อีกทั้งคราวนี้ไม่มีความนอบน้อมให้เห็นกับเจิ้งหยงฟางพอมองสองพ่อลูกคู่นี้เป็นศัตรูไปแล้ว ความยุติธรรมของเจิ้งหยงฟางที่นางวางเดิมพันเอาไว้เมื่อคราวก่อน บัดนี้ได้สูญหายไปสิ้น เป็นดังที่ว่าที่ชายาเอกจินอ๋องคาดการ ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เรื่องนี้ก็คือ องค์รัชทายาทแห่งแคว้นเป่ย จิงหยงฟางกลับโกหกหนังตาไม่กระตุก เช่นนั้นหรอกหรือ ก็ได้ก็ได้ นางยิ้มแย้ม แต่กลับทำให้เจิ้งหยงฟางกลั้นหายใจ ด้วยความตื่นตระหนก ดวงตามองรอยยิ้มหวานละมุนของจางหานเฟิงแววตาของนางเฉียบคมเช่นนี้ หรือว่าทางจินอ๋องและโอหยางไปจะรู้เรื่องนี้แล้ว พันหนังศีรษะก็ชาวาบ ใจเต้นเร็วด้วยความระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้น ไต่เท้าเจิ้งข้าขอคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวได้หรือไม่ โอหยางไปขี้ยิ้มผลิบาน แล้วไพ่สองแผ่ไปทางด้านหลัง ท่วงท่ายังรื่นเริง แม้จะยืนอยู่ในถ้ำเสือ จางหานเฟิง เอ่ยกับจิ้นชิงหลิงเช่นกัน นางอยากคุยกับสตรีผู้นี้สองต่อสองให้ได้เพราะอยากเค้นความจริงออกจากปากเอง หน้าไหว้หลังหลอก นางไม่ชอบ พี่สาวข้าเองก็อยากคุยกับท่านสองต่อสอง เจิ้งชินหลิงปรึกษาบิดาทางสายตา พอนางเห็นว่าพยักหน้า จึงหันกลับไปพูดจากับจางหานเฟิง น้ำเสียงนุ่มนวล บนใบหน้ามีรอยยิ้ม ได้ พวกเราไปคุยกันที่เรือนของข้าเถิด ซินเอ๋อ หูหยินเจ้ากรมอาญา เรียกบุตรสาวคนรอง เพราะมีรางสังหรณ์ที่ไม่ดี ท่านแม่ให้คนเตรียมขนมกับน้ำชาต้อนรับน้องสาวด้วย ข้าจะพาน้องสาวไปยังเรือนของข้า เจิงเซียนหลินหันกลับมา ตอบพร้อมด้วยรอยยิ้มให้วางใจ ได้ ข้าจะให้บ่าวไพ่เตรียมขนมและน้ำชาไปให้ ขอบคุณเจ้าค่ะ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ